จะโทรเรียกใครไม่มีสิทธิ์โทรไม่ต้องโทรศัพท์
เฮ้ยหยุด
เพลง
เลยคุณนาย
คุยคุยกัน
ออกมานี่เลย
คุยหรอก
มาคุยเนี่ย
พี่เอ๋จะโทรเรียกใคร
คุยทำไมต้องวางมีดเดี๋ยวนี้แซง
ถ้าผมไม่ถือมีดมันจะเปิดได้ไหม
ใช่
เขาเอามาปาดเลย
โอ้
เนี่ยขึ้นมาโดนเป็นสิบหมื่นสิบหมื่น
เอา
เอ
สิบนี้โอ้ตาย
อ
ผมเสียเป็นล้านอยู่ตรงนี้ ผมเสียเป็นล้านพี่เอ๋
อย่าไปล้างอยู่ตรงนี้
โอ้ยตีพูด อันนี้คือมาเคลียร์นี่เรื่อง
นี่
จะว่ายังไงผมถามหน่อยดิถ่ายวิดีโอไว้
อ้าเราเป็นคนกลางโอ้โหอะไรวะอ้าวนี่เราเราเป็นเพื่อนเป็นพี่กันนะ
โอ้
กำลังอยากนะ
เรียบร้อย
ไอ้อ้ามึงเคลียร์เลย วันนี้กูไม่จบแน่
ไม่ต้อง
พี่เห็นพี่เห็นพี่ยังงงเลยอะไรวะ
ไม่
มีครบทุกอย่างหลักฐานถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายวิดีโอไว้
หน่วย หน่วยกูก็จะตายนะวะหน่วย
ถ่ายรูปถ่าย
บ่ได้ยัง
มีทุกอย่างคุณนาย
โตก็จะตายแล้วไอ้ฮักโตสิตายไอ้ฮักโตก็น้องเนี่ย
โอ้มีหมดเลย มีหมดเลยอ่ะโอ้โห
โตก็จะตายแนวนี่วะ
มีทุกอย่าง
มาดิ
ขวา
ไม่เอามาจากใครเนี่ย
นี่นี่เอามาใครเอามาใครเนี่ย
โดนใช่
ของใครโทรศัพท์ใคร
เราไม่ต้องรู้เลย
เอามาจากใครเนี่ย
อ้ามรู้เรื่องหรือเปล่า
ใครถือ ใครถือ
ผมเพิ่งจะกลับมานี่
ใครถือ
ใครเป็นคนถือ
ใครเป็นคนถือตัวเนี้ยเอามาจากไหน
วันนี้นะ
เอามาจากไหน
ใครเป็นคนถือ
ใครเป็นคนถือ
ผมได้ยินข่าวนะ
จอมาจากไหน
เออจอรีโมทเลยใครเป็นคนถือ
ใครเป็นคนถือ เนี่ยพี่โทรศัพท์พี่เออ
โทรศัพท์อยู่นะ
อันนี้เครื่องใครอยู่ที่
แค่นี้แหละ
ใครเป็นคนถือ
ใครเนี่ย
จอจอ
นี่
เนี่ย
อยู่ทำไม
คุณนายเอเมื่อกี้ออกมาเมื่อกี้อะ
ไอ้ไอ้ตัวเล็กไปไหนไอ้ตัวเล็กเมื่อกี้ไปไหน
ใคร
ฮะ
ที่ไหน
ไอ้ตัวเล็กมาดิ
พูดไป
ใครเป็นคนถือ
ใครเป็นคนถือ
ใครเป็นคนถือนี่เครื่องนี้ใครเป็นคนถือ
น้องมา
บ่รู้เรื่องนะ
อะไรอะพี่
ใครเป็น
คือ คือยังไง
ใครเป็นคนถือ
ไอ้ตัวเล็ก
ออกมา
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
ใครเป็นคนถือไอ้ตัวเล็ก
อ้าม
ไอ้ตัวเล็ก
คุณเอา
ตายแล้ว
เป็นคนถือ
ไม่เอาออกมาจากห้องคุณเอ๋
พูดมาพูดมา
เอาไปของคุณหน่อยเหรอ
อ้าว
หนูไม่ได้ถือบ้าเหรอ
ออกมาจากห้องพี่เอแล้วใครจะถือยังเอามาจากห้องพี่เอ
แล้วใครเป็นคนถือ
ใครถือเองเนี่ย
แล้วใครเป็นคนเอาออกมาล่ะ หนูจะไปรู้ได้ไงล่ะ
ใครถือเนี่ยอันเนี้ย
ข่อยยังบ่รู้เรื่อง
เอาแล้วมันออกมาห้อง
แล้วไม่รู้ได้ใคร
รู้เรื่องผมไม่รู้
เอง
แกล้งเขาเปล่า
เรื่อง
ผมไม่รู้จริงพี่
ใครจะแกล้งเอง
อ้า ว
พี่เอวางโทรศัพท์ลงเดี๋ยวนี้เลยพี่เอวางโทรศัพท์ลงเดี๋ยวนี้เลย
ไม่มีใครแกล้งโอ้ยไม่รู้อ่ะ
ไม่ต้องโทรผมบอกเลยไม่มีประโยชน์ไม่ต้องโทร
โอ้โห
เคลียร์กันตรงนี้ให้มันจบก่อน
เราเคลียร์กันให้จบ
อย่าเอามีดชี้หน้าเอง
ไม่
อย่ามาเสียงดังกับผมพี่เอ
เฮเคลียร์แค่
ใช่
อย่ามาเสียงดังกับผม
ไม่ช่วยไหนเคยเก่งกว่า
ผมยังบ่รู้เรื่อง ป่วย
โอ้นี่
มันสิบ่รู้ได้ยังไงผู้ใดออกมาเมื่อกี้ดาวมาจากไหนนี่
ค่อยสิไปรู้เรื่องอย่างนั้น
พี่ดาวมาจากไหน
เอามาจากห้องคุณเอ
เอานี่วางลงเอา
น่ะ
ใครแกล้งเนี่ย
นี่วางลงเอานี่วางลง อันนี้ไม่เจ็บ
ใครมันจะมาแกล้งสองเครื่องสามเครื่องกันน่ะ
นี่ออกมาจากห้องพี่เอแล้วพี่เอจะบอกว่าใครถือไอ้อ้ำถือเหรอ?